ตาลขายด้วย ตรงนี้ถนนคลองขุดนะครับ มุ่งหน้าไปบางปู
อืมแต่มันไม่สั่นเหมือนแบบโทรศัพท์ธรรมดานะ ถ้าโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยมันจะสั่นแบบตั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 บ
แล้วเราจะตัดเชื่อมไปถนนถนนอะไรนะท่าน
ธนสิทธิ์ซอยธนสิทธิ์
ซอยธนสิทธิ์นะครับ
บางปลาสอง
บางปลาสอง มันเป็นถนนเชื่อมกันนะครับ
อันนี้เขาเรียกซอยรุ่งเรือง
อันนี้ซอยรุ่งเรือง นี่เราไป วัดศรีวลีไหม
สิ่งดีนะอ๋อข้างในเหรอ อืม
นี่จะไปทำคลิป
อืม
เอ๊ะมันจะมีอะไรขายปะวะ
พรุ่งนี้วันจันทร์ไม่มี
หรือจะไปหลวงพ่อโตดีวะ
ไป search หาวัดปิดทองฝังลูกนิมิตไป
อย่าเพิ่งไปไกลนะเดี๋ยวมัน ค่าใช้จ่ายมันเยอะ เอาใกล้ๆก่อนสิ หรือว่าจะเอาไปลงช่องเที่ยวกับยุ้ยดีวะ
นี่ถ่ายนี่ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเนี่ยไปร้าน
อันนี้พาพี่น้องมาดูซอยนะครับ ซอยลึกลับ ถนนที่มันสามารถตัดเชื่อมกันได้
ถ้าคนรู้จักซอยก็จะบอกว่าอืมมันก็ซอยธรรมดาเลยวะ ไม่ได้ลึกลับกับ
ซอยลึกลับ เอ๊ะเราต้องไปหากินร้านอาหารที่มันลึกลับดีกว่า จะได้ยอดวิวเยอะๆ ได้ไหมได้ไหม
ใช่ มันไปเฉียวรั่วเขาเนาะ
อืม จริงนะ
เครื่องหนูหรือเครื่องใคร
ไม่ใช่เครื่องพี่วิดีโอไม่ใช่หายไปหรอก มันอยู่ ถ้ามี ที่เห็นกล้องมันอันนั้นไม่ที่เขาติดมอไซค์แล้วมันกล้องสามร้อยหกสิบองศา
มันหมุนได้ด้วยเหรอ มันก็ต้องมาอัดมันก็ต้องมามาใส่ซิมอันนี้เหรอหรือว่ายังไงเชื่อม
เวลามันมีซีไปตัดต่อไม่รู้เขา เอาออกมายังไงนะแบบว่าเอา หลายกล้องเชื่อมข้อมูลเข้ามาในนี้ เดี๋ยวค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนี่ตอนนี้เป็นถนนธนสิทธิ์ มุ่งหน้าไปจะไปเชื่อมถนนเทพรักษ์
ใครเอาหอยด้วยอ่ะ